ใส่ โอ้ นี่หัวมันนี่ โอ้ โตบักใหญ่ เอ้ย โตใหญ่นั่นได้จักโต มีแต่โตน้อยเนาะ ตึกแต่เช้าๆ อยู่ว่างไผว่างมัน <laughs> บ่อนอยู่ไผบ่อนอยู่มัน มาทางนี้ หลาย ถือว่าหลายคนทุกคนเลย มาตึกรอบนี้หลายกว่าแต่กี้
ได้อยู่บ่ตักแมง โอ้ ยอมแพ้ตะลับเอ้ย ถึกเบ็ดเจ้าคือมีแต่โตใหญ่ๆ คันถืกสะดุ้ง
โอ้ ดูดแฮงคักอีหลี จะบ่มีว่างอยู่ มันตึกสะดุ้งกะ ปลาดุก ปลาดุก บ่มีการจับเอา ใส่กุบ หมานแต่ปลาดุกอยู่บางนี้ หมานตลอดแท้ สอง ปงลงกินนี่ถึกล่ะ สะดุ้งจนขาดเลย <laughs> โอ้ ใหญ่พิลึกละ <laughs> โอ้ย มาเพิ่นเอาเข้าคลองเลย <laughs>
เป็นเอียน
เอียนบ่ซ้ำได้เอียนนะ
โอ้ย ใหญ่แล้วเอียนก็ได้ซ้ำ
โอ้ ถืกปลาค่อใหญ่
ทำไมต้องแข่งดิ
สะดุ้งจนขาด ดีแต่ได้เนาะ
โอ้
ใส่ โอ้ นี่หัวมันนี่ โอ้ โตบักใหญ่ ส่ำแขน <laughs> ส่ำแข้ง <laughs> ส่ำแข้งเด็กน้อยแหละ ส่ำแข้งตะวันเนาะ ตะวัน <laughs> ปลาค่อใหญ่ ถืกสะดุ้งใหญ่ โอ้ เฮามาบ่ทันซ้ำทุกคนเลย ตอนเราเอา เฮามาบ่ทันซ้ำ เอาเข้าคลองเลย <laughs> ปลาเข็งเทพ ปลาเข็งเทพ หมานคนเดียว ตอนนี้น้ำเริ่มบกแล้วทุกคนเลย น้ำเริ่มบกแล้ว ตึกแต่เช้าๆ จนตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 ประมาณ 2-3 โมงนี่แหละทุกคนเลย ปลาก็เริ่มบ่จังมีแล้ว ปลาก็ได้ เพราะว่าน้ำบกแล้วปลาก็บ่จังมีปานใด อีกจักหน่อยก็เฮาก็จะได้กลับเลยทุกคนเลย พุ่นอยู่ฟากนั้นทุกคนเลย มันก็เจ้าตึกสะดุ้ง อยู่คนละแจ วางตึกสะดุ้ง คนละมุมคนละแจ